สวัสดีค่ะท่านผู้ชมครับพบกับรายการเพื่อประชาชนช่วงพูดตรงประเด็นนะคะและดิฉัน ONUMA เกษตรพืชผลค่ะวันนี้ค่ะเราเชิญผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการมาสนทนากันนะคะท่านเป็นที่ปรึกษาของกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็เป็นในส่วนของผู้ทรงคุณวุฒิของสสสค่ะดร.สง่า ดามาพงศ์ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะสวัสดีคะ
สวัสดีครับน้องปุ๊กครับ ส่วัสดีปีใหม่ครับ ยังไม่สายเกินไปที่จะบอกสวัสดีปีใหม่
ยังไม่สายเกินไปตอนนี้นะคะถ้าหากว่าใครจะเอาของขวัญปีใหม่มาให้อยากจะขอเป็นเนื้อหมูอาจารย์
<laughs> เคยเห็น
ขอมากไปไหม
เคยเห็นไหมเขาเอาหมูสามชั้นมาพันคอเขาบอกเนี่ยของแพง
<laughs> อาจารย์คะคือ เรารู้ว่าหมูไม่ใช่ของถูกแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราเพิ่งรู้ว่าหมูเป็นของแพงมาก
ถูก
แล้วจะทำยังไงเพราะว่าหมูนี่เป็นอาหารพื้นฐานใช่ไหมอาจารย์แบบเรากินกันอยู่เป็นปกติ
คือมันแบ่งคนได้เป็นสองสามกลุ่มน้องปุ๊กถ้าจะพูดเรื่องคนกินหมูนะหนึ่งพวกคนกินพวกเดียวกันคืออ้วนแล้วก็กินหมูอ่ะกินพวกเดียวกัน
ค่ะ แล้วอาจารย์ชี้มาทำไมคะ อาจารย์ทำไมไม่ชี้ไปทางอื่นล่ะคะ
เป็นพวกที่กินหมูจนเป็นชีวิตจิตใจ ขาดหมูไม่ได้ พอหมูแพงนิดหน่อยๆโวยวาย
มันไม่นิดนะคะอาจารย์
ไม่รู้แหละ แต่คุณมีเงินในกระเป๋าขึ้นแค่100 บาท คุณไปกลัวมันทำไม ถ้าคุณติดหมู อันที่สองเป็นประเภทที่บอกว่ากินก็ได้ไม่กินก็ได้ ขาดหมูฉันไม่เห็นตายเลย ขาดหมูฉันยังกินอย่างอื่นทดแทนได้ แล้วกลุ่มที่สามพวกนี้เป็นพวกที่ไม่มีจะกิน เป็นพวกที่ไม่ได้เน้นหมูมาก เป็นพวกที่กินอะไรก็ได้ที่มันราคาถูกๆ แต่ ยังได้คุณค่าทางโภชนาการอยู่ เพราะฉะนั้นผมก็เลยอยากจะเชิญชวนท่านผู้ฟังรวมทั้งน้องปุ๊กด้วยว่าเมื่อหมูแพงอย่างนี้หนึ่งอันดับแรกอย่าวิตกจริต
ค่ะ
เมื่อหมูมันแพงถามตัวเองว่าทำกับข้าวกินเองที่บ้านไหมหรือไปกินอาหารนอกบ้าน
อ๋อ บางมื้ออาจารย์
บางมื้อถ้ากินอาหารนอกบ้าน เคยกินก๋วยเตี๋ยวหมูทำไมไม่สั่งก๋วยเตี๋ยวปลา
โอ
เคยกินผัดกะเพราห้มูทำไมไม่สั่งผัดกะเพราไก่อะไก่ก็แพงอีกแล้ว ก็กะเพราปลาตำรวจจับไหมล่ะไม่จับสั่งไป
ใช่ มันไม่ค่อยมีปลาผัดกะเพรานะอาจารย์
คนที่กินหมูแล้วพอหมูแพงแล้วบอกว่า จะลดการกินหมูลงคนเหล่านี้เกิดมีความรู้สึกมีความทุกข์ เพราะฉะนั้น
อืมค่ะ
เราต้องปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมที่มันเปลี่ยนแปลงไปน้องปุ๊กอันดับแรกเลยจิตใจ
งั้น ได้ค่ะเราจะพยายามลดละเลิกในช่วงที่หมูแพงไปกินกะเพราไก่กะเพราปลาหรือกะเพราไข่เจียว
ทำไม อันนั้นอันที่หนึ่งแล้วทำไมเราไปบอกว่ากินพวกนี้มันทดแทนได้ในแง่ของโปรตีน
อ่า
เมื่อกี้ปุ๊กบอกว่าหมูเป็นอาหารพื้นฐานคำว่าพื้นฐานในมุมมองของอาจารย์คือเป็นพื้นฐานของเนื้อสัตว์ที่ให้โปรตีน
อ่า
แต่โปรตีนมันไม่ได้มาจากหมู โปรตีนมาจากเนื้อไก่ โปรตีนมาจากไข่มาจากนม มาจากเต้าหู้ถั่วเมล็ดแห้งสารพัดเลย แล้วทำไมเราไม่ฉวยโอกาสนี้กินอาหารที่หลากหลาย
แต่มัน อื ม
ก็เลยอยากจะเชิญชวนท่านผู้ชมนะฮะว่า
ค่ะ
เมื่อหมูแพงแบบนี้ฉวยวิกฤตเป็นโอกาสโดย กินอาหารที่หลากหลาย พวกเนื้อสัตว์ ถ้าเรากินหลากหลาย เราจะได้ประโยชน์มากกว่ากินหมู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 
อืม แล้วถ้าเกิดรสชาติความอร่อยหมูมันเหมือนกับมีผิวสัมผัสที่แบบ
อืม
เหมือนจะอร่อยกว่ามีอรรถรสในการนี่พูดเหมือนเชฟไหมคะมันมี texture ใช่ไหมคะคุณหมอ <laughs> ไม่ใช่อาจารย์มันมี
ใช่ใช่ใช่
texture มันมีเหมือนกับนุ่มกว่าอร่อยหรือคิดไปเองคะ
ก็ นั่นคือความรู้สึกและคิดไปเองคิดไปเองนั่นคือคนที่ติดหมูแล้ว
อืม
อย่างที่อาจารย์บอกเป็นคนประเภทที่หนึ่งที่ติดหมูแล้วขาดหมูแล้วหงุดหงิดแต่ผมมั่นใจนะคนที่ติดหมูส่วนมากเป็นคนรวย
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
จริงๆแล้วขึ้นจาก100กว่าบาทขึ้นเป็น240สมมุติอะนะฮะไม่ใช่สมมุติเรื่องจริง
อ๋อ ค่ะค่ะ ค่ะ
ขนหน้าแข้งคุณไม่ร่วงเลยคุณสามารถจะซื้อหมูกินได้แต่คนที่เดือดร้อนคือพ่อค้าแม่ขายที่เขาขายหมู
อาหารตามสั่งข้าวแกง
คนที่ทำอาหารตามสั่งเขาทำลูกชิ้นปิ้งเขาทำอะไรอ่ะที่ใช้หมูอ่ะ
ค่ะ
ชิ้นบางลงขายราคาเดิมเขาขาดทุน
ค่ะ
เขาก็เดือดร้อน
อา
แต่สำหรับผู้บริโภคอย่างที่ผมบอกแล้วนะฮะ
ค่ะ ในกรณีนี้อะนะคะถ้าหากว่าเราเลือกทานโปรตีนอื่นๆนะคะจากไก่ปลาถั่วอย่างที่อาจารย์ว่าก็ตามคราวนี้ในเรื่องของคุณค่ามันเหมือนกันเป๊ะๆเลยเหรอคะเพราะว่า
ครับ
มันมีจุดต่างมีกรดมีอะไรที่ ไม่เหมือนไหมคะอาจารย์
เป็นคำถามที่ดี คือถ้าพูดถึงเนื้อหมูแล้ว เราจัดอยู่ในประเภทเนื้อสัตว์
ค่ะ
ที่ให้สารอาหารหลักๆ 3-4 ตัว 1. โปรตีน 2. ธาตุเหล็ก 3. ไขมัน แล้วก็ 4. พวกแคลเซียม เอา 4ตัวนี้ก่อน
อ๋อเหรอคะ
สารอาหารในโลกนี้มีอยู่เยอะมาก แต่อยู่ในเนื้อหมูเนี่ยมีโปรตีน มีแคลเซียม มีธาตุเหล็ก แล้วก็มีไขมัน ตัดไขมันออกไปได้เลย คุณไปหาไขมันที่ไหนก็ได้
ไม่อยากได้ด้วยค่ะ
ไม่อยากได้อีกต่างหากเพราะคุณกินเกินแล้ว
<laughs>
ถูกไหมฮะ
สะสมไว้เยอะค่ะอาจารย์ไม่ได้เกินค่ะสะสมไว้ก่อน
ผม ปุ๊บผมงงมากเลยนะหมูแพงเนี่ยทำไมหมูสามชั้นจึงแพงกว่าเนื้อแดงขึ้น
ทำไมคะ ใช้อะไรคิดอาจารย์ปุ๊กสงสัยมากเลยคนตั้งราคาทำไมหมูสามชั้นแพงกว่าหมูทั่วไป
ผมไม่เข้าใจ เขาถามนักเศรษฐศาสตร์เขาบอกว่าคนนิยมกินหมูสามชั้นมากกว่าหมูเนื้อแดงเอาละสิ
สงสัยกินอาหารเกาหลีเยอะอืม
นะใช่อาจจะมีส่วนเนี่ยนักโภชนาการเดือดร้อนแน่ตราบใดถ้าหมูสามชั้นนั่นคือคุณกินไขมันมหาศาล
อ
นะฮะเพราะฉะนั้น
ืม
การที่เราจะกินอะไรทดแทนให้ได้สารอาหาร4ตัวนี้ไม่ได้มีเฉพาะหมูอย่างเดียว
ค่ะ
ไก่ก็มีแต่ไก่เนี่ยอาจจะมีธาตุเหล็กน้อยกว่าเนื้อหมู แต่ไขมันน้อยกว่าเนื้อหมูแน่นอนแต่มันพอดีพอดีเราก็กินไก่ไปแล้วก็ไปกินเลือดไก่เลือดหมูเพื่อจะให้ธาตุเหล็กอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ เออใช่
นะฮะ
มีสัดส่วนอื่นผสมผสาน
ถูกต้องแต่อาจารย์จะบอกนะฮะว่าการที่หมูแพงแบบนี้นั้นเนี่ยถ้าเป็นผมนะผมจะบอกว่าคนที่กินเนื้อสัตว์มากเกินไปมักจะกินหมูเยอะณวันนี้จากการสำรวจของหน่วยงานต่างๆของกระทรวงสาธารณสุข
ค่ะ
เขาพบว่าคนไทยกินเนื้อสัตว์เยอะเนื้อสัตว์ใหญ่เนื้อสัตว์ใหญ่คือเนื้อหมูเนื้อวัวนะฮะรวมทั้งหมูเห็ดเป็ดไก่
วัว
การกินเนื้อสัตว์มากเกินไปนั้นมันทำให้ร่างกายได้รับไนโตรเจนมากเกินไปเสียความสมดุลแล้วนำพาไปสู่โรคมะเร็งเมื่อเราอายุมากขึ้น
อืม เหรอคะ
การกินโปรตีนจากเนื้อสัตว์เราต้องกินพอด้ามพอดีหมูแพงเอาหรอวะฉันจะลดการกินหมูลงแล้วหันไปกินอย่างอื่น
อย่าลืมนะฮะท่านผู้ชมครับหมูแพงเราก็ไปทานอย่างอื่นได้นะเพื่อสุขภาพที่ดีของเราแล้วก็สุขภาพเงินในกระเป๋าของเราด้วยนะฮะวันนี้ขอบคุณอาจารย์สง่า
อืม
ดามาพงษ์อย่างนี้ขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ